สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิจะแก้ปัญหาและความทุกข์ทั้งปวง มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ตรงๆว่าสัมมาทิฏฐิสมาทานา สัพพังทุกขัง อุปัจจคุง จะก้าวล่วงทุกข์ทั้งปวงได้เพราะสัมมาทิฏฐิ คำนี้กว้างกว้างขวางมากมันมีความคิดถูกต้องความเข้าใจถูกต้องความเห็นถูกต้องความเชื่อถูกต้องอุดมคติถูกต้อง ที่รวมกันแล้วเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้ามีสัมมาทิฏฐิแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ เราจงพยายามพยายาม ช่วยกันทุกอย่างทุกวิธีทาง ที่จะให้สัมมาทิฏฐิเข้ามาเกิดเกิดขึ้นแล้วเข้ามาแล้วก็ แผ่ซ่านปกคลุมอยู่ทั่วทั่วไป ให้มัน